กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนเมษายน 2565 นะครับ ซึ่งในเดือนเมษายนนี้นะครับมีดาวที่มีพละกำลังสูงสุดแบบ 100% ถึง 4 ดวงนะครับส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านจากเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของคุณจะเปิดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องงานเงินสุขภาพและก็เรื่องของความรักนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปนะครับผมก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากคุณผู้ฟังทางบ้านเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจบูชาสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108นะครับแล้วก็น้ำมันว่าน108มหารัญจวนนะครับซึ่งผ่านพิธีปลุกเสกและหุงด้วยพิธีโบราณนะครับจากมวลสารผงว่านทั้งหมด108ชนิดด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองที่มีความเชื่อว่าจะมีพลังเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะครับและก็ได้นำขี้ผึ้งเนี่ยมาปั้นเป็นรูปสาริกาคู่นะครับพร้อมกับลงอักขระเลขยันต์ตามสูตรโบราณทุกขั้นตอนเป๊ะๆเลยนะครับผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกเรียบร้อยนะครับผ่านพิธีมาแล้วมากกว่า3พิธีด้วยกันนะครับโดยเฉพาะพิธีจันทร์ซ้อนจันทร์ที่ผ่านมานะครับและได้ทำเป็นทั้งหมด2รูปแบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือขี้ผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108นะครับเด่นในเรื่องของการเจรจาค้าขายนะครับพูดจาพาทรัพย์มีเสน่ห์เสริมเรื่องของเมตตามหานิยมค้าขายเจรจาการติดต่อธุรกิจการเข้าหาผู้ใหญ่ให้ท่านเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูมีมหาเสน่ห์ในตัวนะครับสามารถทาปากนะครับเสริมเสน่ห์สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ด้วยนะครับเสริมการเจรจาค้าขายปิดยอดปิดดีลนะครับวาจาเป็นทรัพย์นะครับเสริมดวงค้าขายทำธุรกิจพูดจาพาเงินพาทรัพย์นั่นเองนะครับสัมภาษณ์งานเนี่ยก็สมหวังติดต่อประสานงานก็ราบรื่นไม่มีติดขัดเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำมันว่าน108มหาเสน่ห์รันจวนอันนี้จะเป็นสายเสน่ห์โดยตรงเลยนะครับพูดจาอะไรคนก็จะชื่นชมนะครับทำให้คนนั้นมาสนใจคุณมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะครับจะสนใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับใครสนใจอยากจะบูชานะครับเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108แล้วก็น้ำมันว่านมหาเสน่ห์ว่าน108มหารันจวนก็ติดต่อแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ต้องการให้ช่องหัวใจนาคาของเราตรวจหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องนะครับให้กับตัวคุณเองก็ติดต่อเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะครับเราจะมีแอดมินคอยตรวจสอบลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับและใครที่สนใจอยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบละเอียดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผ่าน ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราจะมีทีมงานแอดมินคอยตรวจสอบหาลัคนาหรือว่าปรึกษาเกี่ยวกับดวงชะตาเนี่ยนะครับติดต่อแอดมินเราเข้ามาได้เลยเนาะนะครับและเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่รู้ลัคนาก็ให้ดูลัคนาเป็นหลักนะครับใครที่รู้ราศีก็ดูราศีประกอบด้วยเพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้นลัคนาจะมีผลตั้งแต่ 70% ขึ้นไปนะครับราศีจะมีผล 30% ขึ้นไปเพื่อความแม่นยำดูลัคนาและก็ราศีควบคู่กันเพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่คุณนั้นจะมีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผลสืบเนื่องจากดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นจะมีการโคจรออกจากเรือนภพพันธุไปอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับทำมุมตรีโกณถึงลัคนานะครับแล้วก็ยังได้เสวยมาตรฐานอุจจาวิราชส่งผลทำให้ตัวของคุณเนี่ยนะครับจะมีความสบายอกสบายใจปลอดโปร่งโล่งใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าเรื่องของคนรักคู่ครองเนี่ยดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพพันธุเจอกับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูคู่แตกหักกันนะครับไปจนถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับหลังจากนั้นดาวพระอังคารก็จะมีการโคจรไปอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับอยู่กับดาวพระศุกร์เป็นคู่มิตรกันนะครับคำกลอนโบราณบอกว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับผมและมุมนี้เป็นมุมตรีโกณถึงลัคนาด้วยนะครับส่งผลในเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของคนรักคู่ครองเรื่องของหุ้นส่วนเนี่ยก็จะกลับมาดีมีความสำเร็จนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนะครับดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยไปอยู่ที่เรือนภพปัตตนิแล้วนะครับและก็จะมีดาวพระพุธเนี่ยโคจรไปอยู่ร่วมด้วยในช่วงของวันที่ 4 เมษายนนะครับ48 เป็นคู่หนี้สินนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลก็จะมีเรื่องของหนี้สินนะครับการได้กู้ยืมนะครับการทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะครับแต่ข้อเสียเนี่ยคือต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้ใครหยิบยืมอย่าให้ใครยืมเงินนะครับในช่วงของเดือนเมษายนนี้เป็นอันขาดนะครับและที่สำคัญเลยนะครับในช่วงของวันที่ 14 เมษายนนะครับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนโชคลาภเนี่ยจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมาเจอกับดาวพระราหูเป็นคู่สุริยาคาตนะครับเลยอาจจะทำให้ต้องระวังนะครับมีการสูญเสียเงินไปกับบุตรบริวารลูกน้องนะครับหรือช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การได้ริเริ่มการลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆกับหุ้นส่วนคู่ partner ก็ได้นะครับแต่ต้องระวังนิดนึงด้วยความที่มันเป็นคู่สุริยาคาตมันจะถกเถียงกันมีปัญหากันนะครับขัดเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องการทำงานนะครับหรือว่าเรื่องผลประโยชน์การเงินได้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะครับแต่ข้อดีคือดาวพระอาทิตย์ย้ายมาได้ตำแหน่งอุดนะครับเล็งมาอย่างลัคนายังไงชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเรื่องการเงินเข้ามาแน่นอนนะครับและดาวพระราหูยังเป็นเกษตรแรกเรือนกับดาวพระอังคารด้วยนะครับในเรื่องของคนรักคู่ครองเรื่องของการหาเงินหาทองเนี่ยนะครับมีเกณฑ์สำเร็จโดดเด่นมากกว่าเดือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอนรวมไปถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับวันที่ 8 เมษายนดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริจะย้ายไปอยู่ที่บ้านของตัวเองไม่ได้เดินออกมาเพ่นพ่านทำลายภพอื่นให้เสียหายนะครับเรื่องอุปสรรคปัญหาสิ่งไม่ดีต่างๆย่อมลดน้อยถอยลงไปมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับเป็นช่วงที่ดวงนั้นกำลังจะผลิดอกออกผลประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเอาเป็นว่าเนื้อหาสาระรายละเอียดนะครับเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมรับฟังเจาะลึกกันทีละเรื่องได้เลยนะครับ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีตุลนะครับในเรื่องการงานชาวลัคนาราศีตุลแน่นอนว่าในตลอดทั้งเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดาวประจำตัวและดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ที่เรือนภพพันธุนะครับจริงๆมันก็ควรที่จะดีนั่นแหละนะครับแต่บังเอิญดันเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนพันธุแถมยังเล็งไปที่เรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานนะครับส่งผลทำให้ในเรื่องการงานเนี่ยค่อนข้างมีอุปสรรคมีปัญหามีเรื่องทุกข์ใจหนักอกหนักใจเข้ามานะครับทำให้คุณนั้นรู้สึกถึงความไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาได้นะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายหรือว่าคนที่มีอายุมากกว่าเนี่ยนะครับจะทำให้คุณนั้นนะครับค่อนข้างรู้สึกเครียดรู้สึกหนักอกหนักใจหรืออาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจจะพบเจอในช่วงของเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ข่าวดีนะครับหลังจาก30มีนาเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์จะมีการโคจรออกจากเรือนพันธุเลิกเป็นศัตรูกับดาวพระเสาร์แล้วนะครับแถมดาวพระอังคารเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่รบกวนกับดาวพระเสาร์นานนะครับหลังจากวันที่7เมษายนดาวพระอังคารก็ย้ายออกไปนะครับเลิกทำหน้าที่เป็นคู่แตกหักกับดาวพระเสาร์แล้วนะครับทำให้ในเรื่องการงานนะครับจากนี้เป็นต้นไปทำอะไรก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับเล็งมายังเรือนการงานเนี่ยนะครับดาวพระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟเขาเรียกว่าไฟสุมขอนนะครับไฟสุมขอนก็จะเป็นการค่อยๆไหม้นะครับค่อยๆลามไปทีละนิดทีละนิดแต่ว่าไม่หมดแน่นอนเพราะฉะนั้นความสำเร็จของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่มั่นคงและยั่งยืนนะครับมีเกณฑ์สำเร็จในอนาคตแน่นอนใครที่ต้องการจะริเริ่มสร้างธุรกิจสร้างงานนะครับทำอะไรที่เป็นของตนเองเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปมันจะเป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญที่จะทำให้คุณนั้นเจริญเติบโตงอกงามมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนคนที่ทำงานประจำนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับคุณก็จะมีความโล่งอกโล่งใจสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับจะไม่มีใครมาทำอันตรายนะครับไม่มีใครมารบกวนจิตใจให้คุณนั้นต้องกระสับกระส่ายหรือว่าปวดหัวนะครับหรือว่ารบกวนจิตใจในการทำงานของคุณแล้วนะครับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าก็จะกลับมาให้คุณสนับสนุนดวงชะตาคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับมีดาวพระอังคารไปสถิตอยู่ด้วยนะครับปุตตะหมายถึงไอเดียความคิดสร้างสรรค์การริเริ่มการได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะมีการได้ริเริ่มเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีเกณฑ์แห่งความสำเร็จเข้ามาด้วยโดยเฉพาะนะครับการใช้ความคิดใช้ไอเดียสร้างสรรค์ create ผลงานของคุณเนี่ยนะครับมีเกณฑ์สำเร็จและแถมมาด้วยเรื่องของนะครับทรัพย์สินเงินทองที่จะตามมานะครับและใครที่นะครับมีในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยนะครับจะกลับมาให้คุณมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็มีเกณฑ์มีปัญหาอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงของวันที่14เมษายนดาวพระอาทิตย์ไปเจอกับดาวพระราหูนะครับมันเป็นคู่สุริยคราสก็ต้องระวังเรื่องของคนที่มีอายุน้อยกว่าไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ข้อดีคือมันเป็นเกษตรแรกเรือนกับดาวพระอังคารนะครับก็อาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหาความวุ่นวายก่อนนะครับแล้วสุดท้ายจะกลับมาดีในตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าดวงการงานกลับมาดีแล้วนะครับตั้งหลักมั่นคงนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จและยั่งยืนอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่นะครับหลังจากวันที่ 7 เมษายนเป็นต้นไปนะครับสามารถไปริเริ่มนะครับไปสอบสัมภาษณ์นะครับไปสมัครงานนะครับเริ่มงานเนี่ยคือหลังจากวันที่ 7 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยมีเกณฑ์สำเร็จมีโอกาสได้งานเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆนะครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ชาวลัคนาราศีตุลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับในเรื่องของการงานก็จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะกลับมาตั้งหลักตั้งตัวนะครับเริ่มที่จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามามากยิ่งขึ้นเสริมพลังเสริมความมั่นใจเข้าไปอีกในเรื่องการงานนะครับหากมีโอกาสก็ให้ไปทำบุญสร้างห้องน้ำถวายวัดนะครับหรือจะซื้ออุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดนะครับหรือว่าจะไปล้างห้องน้ำด้วยตนเองได้นะครับจะดีเป็นอย่างมากจะเป็นการเสริมดวงหนุนดวงเกี่ยวกับเรื่องการงานให้มีความมั่นคงมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องการงานชาวลัคนาราศีตุลหากทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับลงท้ายด้วยเลข15นะเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระจันทร์ที่เป็นเจ้าเรือนภพกัมมะนั่นเองนะครับการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปกราบขอพรพระแม่ธรณีนะครับโบราณเขาบอกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนะฮะดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นธาตุดินดินชุ่มน้ำเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยไปกราบสักการะบูชาขอพรองค์พระแม่ธรณีนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับและถ้าเกิดมีโอกาสในเดือนนี้นะครับดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์จะเล็งมาที่ลัคนา14มันเป็นคู่ประชาสัมพันธ์นะครับหาบูชาเป็นสาริกาลิ้นทองคู่นะครับสาริกาลิ้นทองเรียกทรัพย์นะครับของทางช่องหัวใจนาคาของเราเนี่ยนะครับก็ได้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยนะครับหลวงปู่ที่ผมศรัทธาเนี่ยได้ทำการอธิษฐานจิตนะครับปลุกเสกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลทุกชนิดเนี่ยมั่นใจในความเข้มขลังได้เลยนะครับใครสนใจบูชาเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องการงานติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับงานดีแล้วเงินก็ต้องดีตามมาด้วยใช่ไหมครับนะฮะดีแน่นอนนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระเนี่ยจะมีการโคจรออกจากเรือนภพพันธุมาอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับในช่วงของวันที่ 7 เมษายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์เป็นคู่มิตรกันนะครับและไปอยู่ที่เรือนภพปุตตะทำมุมตรีโกณถึงลัคนาเป็นมุมที่ดาวนั้นส่งพลังมาถึงตัวเองนะครับและก็ไปอยู่กับดาวประจำตัวนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีเสน่ห์โดดเด่นนะครับหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเข้ามานะครับโดยเฉพาะดาวพระอังคารได้ตำแหน่งอุดนะครับรองจากมหาอุดนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานอุจจาวิราชนะครับส่งผลทำให้ในเรื่องการเงินนะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะเนื้อหอมนะครับมีเกณฑ์ที่จะหาเงินหาทองเข้ามาได้แบบเป็นกอบเป็นกำโดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพเสริมนะครับนอกเหนือจากงานประจำนะครับจะนำพามาซึ่งโชคลาภรายได้นะครับก็เรียกง่ายๆว่าเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่คุณนั้นจะมี ความผ่อนคลายเกี่ยวกับการหาเงินหาทองเข้ามานะครับมีโอกาสเกิดโชคเกิดลาภแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่ติดขัดนั้นก็คือว่าตั้งแต่ในช่วงของวันที่1เมษายนไปจนถึงวันที่14เมษายนเนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังคงอยู่ที่เรือนภพอรินะครับส่งผลทำให้นะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยยังมีรอยรั่วอยู่นะครับระมัดระวังหยิบจับทำอะไรเนี่ยก็บริหารจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายดีๆอย่าซื้อจ่ายตามความรู้สึกนะครับให้ใช้จ่ายตามความจำเป็นเป็นหลักนะครับด้วยความที่มันเป็นอริเนี่ยแหละนะครับมันจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาตามมาทีหลังในเรื่องของการเงินได้นะครับแต่หลังจากวันที่14เมษายนเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์จะมีการโคจรไปอยู่ที่เรือนภพปัตตานีแล้วนะครับข้อดีเลยคือดาวพระอาทิตย์ย้ายมาตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานอุดนะครับรองจากมหาอุดเล็งมายังลัคนาส่งผลทำให้ในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับจะมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่านะครับใครที่ต้องการรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินโดยเฉพาะเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่นะครับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของงานเซลล์นะ14มันคือคู่ประชาสัมพันธ์นะครับมีโอกาสร่ำรวยนะครับมีโอกาสหาเงินหาทองโดยเฉพาะดาวโชคลาภได้ตำแหน่งอุดรองจากมหาอุดเนี่ยมันจะเป็นเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับใครที่กำลังรอคอยเรื่องของโชคลาภการเงินจากการลงทุนในที่ผ่านมาเดือนเมษายนนี้นะครับตั้งแต่14เมษายนเป็นต้นไปมีโอกาสได้จับเงินจับทองจับโชคก้อนใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแต่ข้อควรที่ต้องระวังนะครับดาวพระอาทิตย์ก็จะมาเจอกับดาวพระราหูนั่นแหละนะครับมันเป็นคู่สุริยคราส48เนี่ยก็เป็นคู่หนี้สินนะครับใครที่ทำในเรื่องของการผ่อนจ่ายบัตรเครดิตนะครับหรือว่าค่างวดการทำธุรกรรมการเงินนะครับช่วงนี้จะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ข้อดีสำหรับใครที่อยากจะเป็นหนี้เป็นสินใครที่อยากจะกู้ยืมนะครับทำธุรกรรมด้านการเงินเช่นนะครับซื้อบ้านซื้อรถนะครับแบบเงินผ่อนอะไรพวกนี้นะครับก็มีเกณฑ์ดีนะครับโดยเฉพาะดาวพระเสาร์โคจรมาได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีดีสุดในรอบ30ปีนะครับใครที่ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับใครที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวนะครับจากวันที่8เมษายนเป็นต้นไปชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวการสร้างครอบครัวและการหาเงินเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีตุลไปด้วยนะครับยังไงจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของคุณจะเริ่มเปิดมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเตรียมรับข่าวดีเรื่องของการเงินมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้อย่างแน่นอนนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภานะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ไปทำบุญเสริมดวงนิดนึงโดยการไปทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะครับเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะครับการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับนำปลาที่กำลังจะโดนฆ่าเนี่ยไปปล่อยนะครับแล้วการเงินของคุณจะรื่นจะไหลมากยิ่งขึ้นนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนนะครับถือเคล็ดนิดนึงก็ดีนะครับทำบุญเป็นจำนวนเนี่ยลงท้ายด้วยเลข8นะครับเช่น8ตัว18ตัว108ตัวได้จะดีเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นกำลังพุทธคุณนะครับแต่ขอให้ลงท้ายด้วยเลข8นะเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระอังคารนะครับอันนี้จะเป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์ในช่วงของวันที่1ไปจนถึงวันที่14เมษายนนะครับยังคงตกภพอรินะครับหลังจาก14เมษายนมาอยู่ปัตตานีแล้วได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับเล็งมายังลัคนา นะครับเหมือนจะดีแต่เจอดาวพระราหูเจ้ากรรมเป็นคู่สุริยคราสนะครับเสริมดวงให้กับดาวพระอาทิตย์หน่อยนะครับก็คือไปทำบุญในเรื่องของการถวายแสงสว่างให้กับวัดวาอารามนะครับเช่นนะครับถวายหลอดไฟชำระค่าไฟช่วยกับทางวัดนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลข6นะครับเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระอาทิตย์นั่นเองอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเคล็ดลับการทำบุญนะครับส่วนการหาวัตถุมงคลพบติดตัวเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวการเงินกับดาวประจำตัวไปอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับจริงๆแล้วดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยคือดาวพระศุกร์นะครับซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะเป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับองค์พระพิฆเนศนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยไปกราบสักการะบูชาขอพรพระพิฆเนศนะครับขอความสำเร็จในเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับขอความสำเร็จในเรื่องของการทำงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นอย่างมากเลยนะครับไปกราบสักการะบูชาขอพรองค์เทพพระพิฆเนศและก็หาวัตถุมงคลนะครับที่เป็นรูปลักษณ์พระพิฆเนศพบติดตัวในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะครับจะช่วยเสริมโชคเสริมลาภในเรื่องการเงินให้มีความมั่นคงมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ สำหรับในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับไม่มีดาวอะไรที่เป็นคู่ศัตรูกันในเดือนเมษายนนี้แล้วนะครับก็จะมีแค่ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูนะครับส่วนในเรื่องของภพอริมรณะวินาศเนี่ยก็จะมีดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนภพอรินะครับจะมีการโคจรไปอยู่บ้านของตัวเองที่เรือนอริในช่วงของวันที่8 เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องของโรคปวดหัวความคิดเยอะคิดมากความเครียดนะครับการใช้สมองความคิดเยอะนะครับช่วงนี้ก็จะปวดหัวง่ายนิดนึงนะครับแต่ข้อดีคือดาวพฤหัสอยู่กับดาวพระเกตนะครับเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับช่วงนี้คุณจะมีนิมิตที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับคุณอาจจะมีความฝันที่แม่นนะครับหรืออาจจะฝันอะไรที่แปลกๆก็ได้นะครับแต่ข้อเสียนั้นก็คือโรคปวดหัวนะครับช่วงนี้จะเป็นไมเกรนปวดหัวบ่อยเนาะนะครับส่วนที่เรือนภพปัตตนินะครับดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูเป็นคู่สุริยคราสนะครับต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบสายตานะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบขับถ่ายให้ดีเนาะนะครับดาวพระพุธกับดาวพระราหูก็เป็นศัตรูกันเหมือนกันนะก็ต้องระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารโรคในช่องปากไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนอุบัติเหตุร้ายแรงอันนี้นะครับในเดือนเมษายนเนี่ยไม่มีเพราะว่าดาวพระอังคารได้เดินออกจากดาวพระเสาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแค่ระวังเรื่องของระบบสมองการปวดหัวความคิดเยอะคิดมากนะครับแล้วก็เรื่องของโรคกระเพาะอาหารลำไส้ระบบขับถ่ายและก็เรื่องของระบบสายตาเท่านั้นเองอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีตุลไปด้วยนะครับส่วนวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์พบติดตัวนะครับในช่วงของเดือนเมษายนชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพอริเนาะจะย้ายไปอยู่เรือนอริแล้วนะครับและดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวเกี่ยวกับความรู้สติปัญญานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพระอรหันต์พระเกจิอาจารย์ที่มรณภาพไปแล้วที่ท่านมีชื่อเสียงนะครับเช่นสมเด็จพุทธจารย์โตหลวงปู่ทวดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาขอพรท่านหรือว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิก็ได้นะครับเช่นนะครับพระแก้วมรกตนะครับหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับไปกราบสักการะบูชา ขอความเป็นสิริมงคลนะครับขอความเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยอย่าได้ปรากฏเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณเลยนะครับและถ้าเป็นไปได้นะครับใครที่สนใจอยากจะบูชาวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับอันนี้ผมก็มีแนะนำนะครับเป็นรูปลักษณ์พระสมเด็จนะครับเป็นเนื้อเหล็กไหลแร่เขาอึมครึมนะครับอันนี้ก็เป็นแร่ธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยให้ความศรัทธาให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะการนำเอาแร่เหล็กไหลเนี่ยมาแกะเป็นพระสมเด็จนะครับมาเป็นหลวงปู่ทวดเองก็ตามเนี่ยนะครับบารมีแห่งพุทธคุณก็จะสถิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับพลังเทพพลังฤาษีของเหล็กไหลเนี่ยเดิมก็มีอยู่แล้วยิ่งมาแกะสลักเป็นรูปพระเกจิอาจารย์ที่ท่านมีบารมีธรรมสูงๆเนี่ยนะครับจะช่วยเสริมพลังวัตถุมงคลให้มีพลังเข้มขลังมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะบูชานะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อเหล็กไหลแร่เขาอึมครึมนะครับหรือว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวดอันนี้ก็เป็นแร่เหล็กไหลเขาอึมครึมเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็มีโอกาสเดินทางไปคุยกับชาวบ้านนะครับไปสอบถามข้อมูลนะครับในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาและก็เรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของแร่เหล็กไหลเนี่ยก็มีมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจอยากจะบูชาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับซึ่งองค์เหล็กไหลเนี่ยผมก็ได้ลงไปคัดองค์สวยๆมาด้วยตัวของผมเองเลยนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้แล้วกันตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวความรักของชาวลัคนาราศีตุลกับดาวการเงินเนี่ยคือดาวดวงเดียวกันนะครับนั่นก็คือดาวพระอังคารนะครับซึ่งดาวพระอังคารจะโคจรไปอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับซึ่งแปลว่าการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นของชาวลัคนาราศีตุลอย่างแท้จริงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนี่ยใครที่เป็นคนโสดนะครับมีโอกาสที่จะเจอคนรักคนที่ถูกใจอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์เนี่ยมันเป็นคู่เสน่ห์ในเรื่องของวิชาเลขศาสตร์นะครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะมีเสน่ห์โดดเด่นนะครับมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบพอมาถูกใจคุณได้โดยเฉพาะคนที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยนะครับจะเข้ามานะครับสู่ตัวคุณนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะสำหรับใครที่เจอนะครับคนที่รู้สึกว่าเหมือนจะถูกใจนะครับส่วนมากในช่วงจังหวะนี้จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าชาวลัคนาราศีตุลทั้งนั้นเลยนะครับและที่เรือนภพปัตตนิเนี่ยนะครับมีดาวพระราหูไปอยู่ปัตตนินะครับซึ่งดาวพระราหูก็เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นเกษตรแรกเรือนกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับอันดับแรกแหละดาวพระราหูเจอกับดาวพระอาทิตย์มันอาจจะดูวุ่นวายอาจจะเจอแบบอุบัติเหตุรักเจอการทะเลาะเบาะแว้งเจอการแตกแยกกันอะไรบางอย่างในเรื่องของการทำงานนะครับหรือการพูดคุยกันเจอกันครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ประทับใจกันซะทีเดียวนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนจากความไม่เข้าใจนะครับการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันค่อยๆเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความรักความเห็นอกเห็นใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นด้วยมาตรฐานดาวที่เป็นเกษตรแรกเรือนนะครับบวกกับดาวความรักก็ไปอยู่เรือนภพที่ดีเนี่ยนะครับมันส่งผลในด้านดีอยู่แล้วนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีตุล คนโสดนะครับมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะครับมีโอกาสจะมีคนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังบุคคลที่3มือที่3เขาเรียกว่านะครับ18มันเป็นคู่สุริยคราสนะครับอาจจะมีศัตรูคู่แข่งเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามานะครับอันนี้ก็ระวังนิดนึงนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแต่ยังไงดาวประจำตัวของคุณกับดาวความรักเนี่ยไปอยู่ด้วยกันนะเรื่องความรักเนี่ยยังไงคุณโดดเด่นมีเกณฑ์สำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีตุลสำหรับคนโสดนะครับสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับก็เป็นช่วงที่คุณกับคนรักเนี่ยจะช่วยเหลือกันในเรื่องการทำมาหากินมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีไอเดียความคิดใหม่ๆช่องทางใหม่ๆในการทำงานเข้ามานะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองเรื่องของการแสวงหาโชคลาภมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนปัญหาเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะด้วยความที่มันเป็น18คู่สุริยคราสนะครับต้องระวังเรื่องของบุคคลที่3มือที่3นะครับระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งในการนำเอาเรื่องราวของคนอื่นนะครับมาทะเลาะกันนะครับทั้งที่จริงก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเองซะทั้งหมดซะทีเดียวนะครับแต่ว่ายังไงก็นะครับค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆทำความเข้าใจกันให้ดีๆแล้วกันนะครับมันมีเกณฑ์ทะเลาะกันได้เนาะหลังจากวันที่14เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยโดยเฉพาะนะครับใครที่ทำอะไรทำงานร่วมกับคนรักคู่ครองเนี่ยต้องระวังเรื่องของผลประโยชน์ในด้านการเงินนะครับให้ดีๆนะครับบริหารจัดการกันให้ดีๆหรือว่าใครที่มีหุ้นส่วนในการทำงานนะครับก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการเงินเข้ามาให้ดีๆแล้วกันเนาะอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องของความรักไว้ด้วยนะครับการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยนะครับให้หาโอกาสไปทำบุญนะครับในเรื่องของการปล่อยปลาปล่อยสัตว์ใหญ่นะครับปล่อยเป็นคู่ได้จะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับเช่นการปล่อยปลาคู่นะครับปล่อย8คู่นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะดีเป็นอย่างมากเลยเนาะจะเป็นการเสริมดวงหนุนดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นกลับมาประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับปีนี้เป็นปีแห่งพญานาคราชประทานพรนะครับเนื่องจากดาวพระเสาร์โคจรมาได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีดีสุดในรอบ30ปีที่ดาวพระเสาร์นั้นโคจรมาอยู่ตรงนี้นะครับทำให้ในเรื่องความรักเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาขอพร องค์พญานาคราชนะครับจะดีแก่ดวงชะตาเป็นอย่างมากเลยนะครับเช่นสถานที่สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นนะครับที่วังคำชะโนดนะครับหรือว่าจะเป็นถ้ำนาคีนาคานะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดที่มีสายยานเกี่ยวกับนาคราชเนี่ยหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาขอพรนะครับขอความสำเร็จนะครับขอให้คุณนั้นได้เจอคู่แท้ได้เจอกัลยาณมิตรได้เจอคนรักที่ดีนะครับหรือว่าจะขอเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับใครที่อยากจะได้บ้านได้รถเนี่ยไปนะครับบอกกล่าวนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายยานนาคราชได้เลยนะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับและถ้าเกิดในส่วนของวัตถุมงคลเนี่ยก็ควรบูชาเกี่ยวกับสายยานนาคราชเนี่ยจะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องความรักนะครับบูชาเป็นนาคเกี้ยวนะครับนาคเกี้ยวเนี่ยจะช่วยเสริมนะครับเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับแล้วก็พิธีนาคเกี้ยวเนี่ยจะเป็นพิธีของเหล่านาคานาคีที่สัญญาสาบานนะครับจะครองรักของคู่นะครับรักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์ไม่นอกใจต่อกันนั่นเองนะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักค่อนข้างมากๆหรือว่ารุนแรงเนี่ยนะครับบูชาเป็นเขี้ยวนาคราชนะครับจะช่วยเสริมดวงเสริมบารมีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั้นให้กลับมามั่นคงนะครับและก็ดีดั่งเดิมนั่นเองเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของความรักหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาเกี่ยวกับสายยานนาคราชและไปกราบขอพรนะครับเกี่ยวกับองค์พญานาคราชแล้วจะดีนะครับยังไงก็ฝากชาวลัคนาราศีตุลไว้ด้วยละกันนะครับในเรื่องของความรักนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามรายการของเราได้ดีเสมอมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับยังไงก่อนจากกันก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ